Hey yo, what's up guys? My name is Beam นะฮะ วันนี้นะฮะบีมจะมารีวิวนะฮะแผ่นที่เป็นแผ่นในตำนานเป็นที่นิยมมากๆเลยนะฮะในปัจจุบันนะฮะตอนนี้แผ่นยี่ห้อเนี้ยนะฮะเป็นที่นิยมในประเทศแคนาดา อเมริกา ออสเตรเลีย แล้วก็เยอรมันนะฮะแต่แผ่นตัวนี้เป็นแผ่นพรีเมียมมาจากอเมริกานะฮะบีมบอกเลยว่าถ้าบีมเอ่ยปากไปไม่มีใครไม่รู้จักแบรนด์นี้นะฮะนั่นก็คือแบรนด์ยี่ห้อ Flatface ตัวนี้นั่นเอง ว้าว โอ้โห นี่นะคะเป็นแผ่นยี่ห้อ Flatface นะคะเป็นของอเมริกานะคะโดยไมค์ชไนเดอร์นะคะซึ่งเป็นโปร fingerboard นะคะที่ดังมากนะคะเขาเป็น ซี อี โอ ของ Flatface ตัวนี้นั่นเองนะคะต้องเล่าประวัติเขานิดนึงนะคะว่า Flatface ตัวนี้นะคะเริ่มต้นในปี สองพันสาม นะคะ สองพันสาม นะคะจากประเทศอเมริกานะคะ ตอนแรกเนี่ยไมค์นะคะก็ทำแค่ rip tape ก่อนนะคะในการขาย fingerboard ก็แค่ทำแค่ rip tape นะคะหลังจากนั้นนะคะเขาก็เริ่มทำแผ่นแล้วก็ล้อ ซึ่งตอนนี้นะคะ สินค้าของเขาที่เป็นที่ยอดฮิตก็คือแผ่นกับล้อ Flatface ที่ดังมากๆเลยนะคะบอกเลยว่าไมค์นะอายุแค่ สิบหก ปีเท่านั้นในการค้นเขาเรียกอะไรคิดค้นอุปกรณ์ในการเล่น fingerboard บอกเลยว่าเจ๋งและเก่งมากๆคนหนึ่งนะคะบีมก็ค่อนข้างชื่นชอบในไมค์ชไนเดอร์บ้างเพราะว่าเขาเป็นคนที่เล่น fingerboard ได้สวยดีรู้สึกแบบ look clean มากจริงๆนะคะโอเค อ่าหน้าตาของ Flatface นะก็จะประมาณนี้นะแพ็กเกจ แพ็กเกจของเขาจะเป็นแบบ กระดาษนะคะกระดาษด้านหลังแล้วก็มี ถุงซีลพลาสติกอยู่ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้มา มากกว่าสิบปีก็เป็นทรงนี้มาตลอดนะคะเพราะว่าแพ็กเกจของเขาไม่เคยเปลี่ยนนะคะเพราะว่าตัวนี้ก็อย่างที่บอกว่าตั้งแต่ปี สองพันสาม ตอนนี้ก็ปี สองพันยี่สิบ แล้วก็ สิบเจ็ด ปีเนาะสำหรับ Flatface ตัวนี้โอเคเดี๋ยวเรามาแกะ unboxing กันดีกว่าว่าหน้าตาแผ่น Flatface เนี่ยจะเป็นยังไงนะฮะ ขออนุญาตแกะแม็กนิดนึง นี่พอแกะแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ นี่นะฮะ นี่ ว้าวอันนี้ก็จะเป็นด้านของ ตัวแผ่น นะฮะเป็นตัวนี้นะคะเป็น Flatface ตัว จี สิบห้า นะคะตัว จี สิบห้า เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะคะถามว่าตัวนี้ไซส์อยู่ที่เท่าไหร่นะคะไซส์อยู่ที่ สามสิบสามจุดหก มิลลิเมตรนะถือว่าเป็นแผ่นค่อนข้างที่จะใหญ่อยู่นะคือแต่ก็ไม่ได้ใหญ่แล้วก็ไม่ได้เล็กเกินไปแต่ก็เป็นแผ่นตามมาตรฐานของ fingerboard ในปัจจุบันนะฮะ ก็ แผ่นของเขาก็ทำมาจากไม้นะคะเป็นไม้ที่ดีมากที่นำเข้าจากแคนาดานะคะแล้วก็ตัวสีของเขาเนี่ยถ้าใครซื้อแผ่น Flatface ไปจะรู้เลยว่าการเล่นของเขาอ่ะไม่มีทางลอกเพราะว่าเขาไม่ได้ใช้ print screen แล้วก็ตัดแปะนะคะแต่ว่าเขาเนี่ยเอาไม้นะคะไปจุ่มในถังสีนะคะเพื่อให้ได้เฉดสี แล้วก็เอาขึ้นมาประกอบกันเป็นชั้นๆแบบนี้นะคะเดี๋ยวให้ดูก่อนอ่าเป็นชั้นๆแบบนี้นะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็เอามาประกบกัน และก็เคลือบฮะบอกเลยว่าเขาใช้การเคลือบ ไม่ว่าจะสไลด์กับเรียวแค่ไหนนะคะบอกเลยว่าเป็นการถลอกได้น้อยมากนะคะบอกเลยว่าน้อยมากจริงๆ เพราะว่าเขาใช้การเคลือบ ถ้าการเคลือบจะทำให้แผ่นไม่ค่อยเป็นรอยนะฮะแต่บางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยการเล่นเป็นรอยนี่มันแบบว่า ดูรู้สึกขลังนะฮะอันนี้ก็คือจะเป็นโครงแล้วก็หน้าตาของแผ่นนะฮะโอเค เดี๋ยวเรามาดูตรงช่วงของ nose แล้วก็ tail กันดีกว่านะฮะสำหรับตัวแผ่น Flatface ตัวนี้นะฮะ nose tail เขาก็จะไม่เข้าไม่เท่ากันเนาะบางคนอาจจะรู้สึกงงนะ nose tail คืออะไร nose ก็คือหัวแผ่น tail ก็คือปลายแผ่นนะฮะส่วนตัวอ่ะ nose ของตัว Flatface ก็จะมีความกลมใหญ่นะฮะมีความกลมแล้วก็ใหญ่นะฮะแบบนี้ ส่วนทางด้าน tail นะคะก็จะมีความเรียวแล้วก็เล็กแบบนี้อ่าค่อนข้างดูกันง่ายมาก ถ้ารู้ว่าไหนเป็นด้านอ่าด้านไหนด้านหน้านะก็ด้านหน้าก็ตามตัวหนังสือเลยฮะอันนี้ตัวหนังสือ จี สิบห้า ใช่ไหมด้านหน้าก็จะอยู่ข้างบนอ่าเวลาเล่นเราก็อ่าวางแบบนี้นะฮะนี่อันนี้คือด้านหน้าเนาะอ่าโอเคแต่ต้องบอกก่อนเลยว่าซื้อแผ่น Flatface เนี่ยเขาไม่ได้แถม rip tape มาให้นะอ่าทาง Flatface ไม่ได้แถม rip tape มาให้แต่ถ้าซื้อกับร้าน zlaqshop เรามี rip tape แถมให้นะคะหนึ่งแผ่นด้วยกันนะคะไม่ต้องซื้อเพิ่มเลยทีเดียวนะคะโอเคอ่าหลายๆคนถามว่าแผ่น สามสิบสามจุดหก เนี่ยต้องใส่กับ truck ตัวไหนนะคะถามว่า truck ที่เป็นที่นิยมในการใส่แผ่นแบบนี้ก็จะมี สามสิบสอง กับ สามสิบสี่ บอกเลยว่าใส่กับใส่กับ truck สามสิบสอง และ สามสิบสี่ บางคนอาจจะนึกภาพไม่ออกว่า สามสิบสอง ใส่แล้วหน้าตาเป็นไง สามสิบสี่ ใส่แล้วหน้าตาเป็นไง เดี๋ยววันนี้บิมมามีให้ดูก่อนนะฮะเป็นการทาบนะฮะโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าว่าถ้าเกิดว่าใส่กับ truck สามสิบสอง หน้าตาจะเป็นแบบไหน โอเค เดี๋ยวเราจะมาทาบกันให้ดูก่อนนะฮะนี่นะฮะอันนี้ใส่กับ สามสิบสอง นะฮะ อันนี้ใส่กับ สามสิบสอง คือแทบจะไม่ได้ต่างเลยนะ คือไม่ได้รู้สึกว่าแผ่นใหญ่ไปหรือว่า truck เล็กไปนะ ถือว่าไซส์ค่อนข้างพอดีนะ ถ้าใส่กับ สามสิบสอง อ่า นี่ใส่กับ สามสิบสอง นะ ค่อนข้างจะพอดีไม่ได้แบบใหญ่ไปนะ ถือว่าใส่แล้ว ถ้าใส่กับ สามสิบสอง ก็สวยอยู่นะ นี่ อันนี้ใส่กับ สามสิบสอง โอเค เดี๋ยวเรามาดูว่าใส่กับ truck สามสิบสี่ อันนี้เป็น truck สามสิบสอง ของ Wild Truck นะ อันนี้เป็น truck สามสิบสี่ ของ Black River นั่นเองนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใส่กับ truck สามสิบสี่ แล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะฮะ ดู เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ truck ค่อนข้างเหลื่อมมานิดนึงนะ มีความเหลื่อมมานิดนึง เพราะว่าด้วยความที่แผ่นมัน สามสิบสามจุดหก อ่ะ แต่ว่าตัว truck มัน สามสิบสี่ มันจะมีความเหลื่อมนิดนึง แต่ถามว่าถ้าใส่ล้อไปแล้วมันน่าเกลียดไหม เราบอกว่าเลยไม่น่าเกลียด ถือว่าเพราะว่าจริงๆแล้วคนที่เล่น สามสิบสามจุดหก ก็นิยมใส่ สามสิบสี่ กัน แต่ถ้าจะให้ ใส่แล้วรู้สึกพอดีน็อตไม่เออเขาเรียกอะไรล้อไม่เลยออกมาก็ สามสิบสอง แต่ถ้าอยากเล่นทรงวายจริงๆก็แนะนำเป็น สามสิบสี่ ถามว่าใส่สองอันนะเออเขาเรียกอะไรอะแนะนำว่าสองไซส์นี้สามารถใส่ได้ทั้ง สามสิบสอง แล้วก็ สามสิบสี่ นะจ๊ะ โอเค สำหรับตัวนี้นะคะทางร้าน zlaqshop ของเรานะคะมีจำหน่ายอยู่ สาม สีณตอนนี้นะคะมีอยู่ สาม สีคือสีม่วงอ่อน สีม่วงเข้ม และก็สีเขียวนะคะแต่ว่าอีก สิบ วันจะมีสี Dark Wood และก็สี Royal Blue นะคะเข้ามานะคะบอกเลยว่าร้าน zlaqshop เป็นที่เดียวและที่แรกในการขายแผ่น Flatface นะคะเพราะว่าแผ่น Flatface ไม่ได้สั่งกันง่ายๆ สต็อกสีเนี่ยค่อนข้างที่จะ request ยากเลยทีเดียวนะคะก็สำหรับใครนะคะที่สนใจในแผ่น Flatface ตัวนี้นะคะสามารถนะคะ add ไลน์นะคะมาสอบถามหรือสั่งซื้อกันได้เลยนะคะแต่ถ้าใครนะคะอยากดูสินค้าตัวอื่นเพิ่มเติมนะคะก็สามารถเข้าไปดูใน ไอ จี ของ zlaqshop ได้ด้วยเช่นกันนะคะก็สำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่ติดตามคลิปนี้จนจบนะคะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้บิมด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ Thank you for watching ค่ะ